เอา หนึ่ง สอง สาม เออ
กำลังขึ้นมาอีกกำลังขึ้นมาอีก
กำลังขึ้น
กำลังขึ้นมาอีก
โอ้ ครับ นั่นผู้ที่เพิ่นหว่านแหหมานๆ ครับ เบิ่งวิธีเพิ่นซ่อมปลาครับ เพิ่นคอยนิ่มนวลแฮง นี่แหละคนที่หว่านแหได้เป็น 100 กิโลนี่ แหเดียวนี่ เบิ่งไปยังเพิ่นจอบ เพิ่นคอยสังเกตครับ ทุกเที่ยวเลย คันได้ลงมาซีล่ะ ต้องได้เป็น 20 ถึง 30 ถึง 100 กิโลขึ้น นี่เพิ่นก็สงสัยแล้วครับ อาจสิพ้ออยู่ แต่ว่ามันบ่ได้จังหวะครับ เฮือนิ่งแล้วครับ เฮือเพิ่นน่ะ นิ่งแล้ว เพิ่นหาจังหวะให้มันได้ คันเห็นเพิ่นหว่านล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าแยวบ้านทุ่งแหน่เด้อครับ ซับข่าซับตะไคร้ให้ป๋าแยวนำนะ นำแหน่เด้อ พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นสิป้องกันแล้วครับ เบิ่ง เอา หนึ่ง สอง สาม เออ
กว่าสิลงฮอดพื้นพอดี พอดีกัน โอ้ย ยังได้สิถืก คันมันถืกน่ะ พ่อใหญ่ ข้อยจำได้เลย ต่อจะรอข้อยถืกปลานกเขาอยู่นี่
ครับ นี่เซียนป๊อดกำลังจับแหอยู่นี่ เขาว่าถืกแน่อยู่ครับ เบิ่ง หลายปานใดปานใด เบิ่งเพิ่นซาวเบิ่งก่อน โอ้ ถืกบ่
ถืกแท้แหละ
โอ้ ไหนล่ะ
นี่กำลังเห็น กำลัง
โอ้ นี่ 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 เห็นแล้ว
กำลังขึ้นมาอีก กำลังขึ้น กำลังขึ้นมาอีก กำลังขึ้นมาอีก
โอ้
พี่เอาทางหลายๆ พี่
ฮะ
พี่ทางหลายๆ เออ
เออ ถืก โอ้ ครับ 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 โอ้ย แบบนี้คืออยู่กันนี่ พี่น้องเอ้ย นั่น
อันนี้มาไปแล้ว เครื่องอันหนึ่งแล้ว
ติ
เอากระติกไปพร้อมเรียบร้อยแล้ว
โอ้
พวกเจ้าเวทมาบ่น่ะ
บ่ ครับ นี่ก็ป๋าแยวบ้านทุ่งเด้อ มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ถืกดี
โอ้ คันมาหันนะ ป๋าแยวพอดีเลยดีว่ะ
เออ
โอ้ย มาบ่ทันเว้ย วันหนึ่งผมก็เอาขึ้นให้อันนั้นตัวไป อาจัวเอาไป
จวบ
เออ ต้องหาจัวเอาไปอีกวันหนึ่ง เอาไปกินนะ
เออ ยกโชว์เบิ่งใหม่อีกเบิ่งน่ะ ครับ นี่ นี่ย่อยๆ ได้ ย่อมๆ ของเพิ่นได้ เพิ่นว่า เออ
ว่าแต่มันบ่ถืกพุ่นเลย
มือเซียน โอ้ ย้อนแสงเด้อครับ โทรศัพท์นี่มันก็ นี่แหละครับ โอ้ นี่ก็เพิ่นหว่านหว่างหนึ่งนี่ คือสิหมานอีกอยู่หวานี่ โอ้ เดี๋ยวไปชมเบิ่งก่อนครับ โอ้ นั่น เพิ่นโยกแหหยวดหยวดอยู่
อ้าว เริ่มขึ้นมาแล้ว
เออ เริ่มขึ้นมาแล้วบ่ ไห้
นี่
มันบ่ โอ้ นั่น ขึ้นมาละ นั่น
มาเรื่อยๆ แล้ว
มาเรื่อยๆ แล้ว
ขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้ แล้ว
โอ้ นี่
โอ้
โอ้ โอ้
บ่ปานใด
นั่น เออ ส่ำนี้ก็เอา
อุ้ย น่าเสียดายเด้
เออ
ถ้าแม่นอีกไปประมาณอีกวาหนึ่งนะ
ถืกกลางเลยบัดนี้
กลางเลยดิ
เออ อันนี้ก็เอาไป